เกษตรจงส่งความรู้
ลักษณะเด่นและข้อควรระวังพันธุ์ข้าว กข แปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบเก้า
ข้าวในแต่ละพันธุ์ที่เราใช้กันอยู่ มีลักษณะประจำพันธุ์ที่แตกต่างกันไป ทั้งลักษณะเด่น จุดด้อย แล้วก็ข้อควรระวังที่เราจะต้องรู้ เพื่อใช้ประกอบในการตัดสินใจเลือกใช้พันธุ์ข้าวให้เหมาะสมกับฤดูการผลิต ไม่ว่าจะเป็นนาปี นาปรังครับ ถ้าเราเลือกใช้พันธุ์ข้าวให้ถูกต้องตามฤดูกาลแล้วครับ เราย่อมได้เปรียบ แม้กระทั่งการป้องกันกำจัดศัตรูพืชที่อาจจะเกิดขึ้นในข้างหน้านะครับ ที่เราไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับข้าวเรา สวัสดีครับ ท่านสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เกษตรจงส่งความรู้ครับก็จะพามาแนะนำให้รู้จักกับพันธุ์ข้าวอีกพันธุ์หนึ่งซึ่งเป็นตอนที่สามนะครับ หรือ อี พี สาม พาท่านสมาชิกและท่านผู้ชมครับไปรู้จักกับพันธุ์ข้าวกขที่ขึ้นต้นด้วยรหัสเลขแปดกัน พันธุ์ข้าวที่ขึ้นต้นด้วยรหัสเลขแปดนะครับ ก็จะมี แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด แล้วก็ แปดเก้า ก็คิดว่าช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงไฮไลท์นะครับ หรือเป็นพันธุ์ยอดนิยมของการทำนาในรอบระยะเริ่มแรกของการทำนาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็เป็นช่วงของฤดูนาปีครับ พันธุ์แรกนะครับ เรามารู้จักกันกับพันธุ์ข้าวกขแปดสิบเอ็ด พันธุ์ข้าวกขแปดสิบเอ็ดนะฮะเป็นพันธุ์ข้าวเจ้าที่ไม่ไวต่อช่วงแสงสามารถทำได้ทั้งฤดูนาปีแล้วก็ฤดูนาปรังครับ พันธุ์ข้าวกขแปดสิบเอ็ดจะมีอายุเก็บเกี่ยวก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกถึงหนึ่งร้อยเก้า วัน ต้นสูงนะครับ ความสูงความสูงของต้นข้าว ต้นจะสูงประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า เซนติเมตร ผลผลิตเฉลี่ย ประมาณ หกร้อยแปดสิบหก กิโลกรัมต่อไร่ ถึง เก้าร้อยสิบเจ็ด กิโลกรัมต่อไร่ ลักษณะเด่นของกขแปดสิบ เหมาะสำหรับการแปรรูป เป็นข้าว พองอบกรอบ ครับก็แสดงว่ามีคุณสมบัติพิเศษนะครับสามารถแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ของข้าวนะครับนอกจากที่เราจะขายข้าวเปลือกหรือขายข้าวสารแล้วนะครับ ก็สามารถนำกขแปดสิบเอ็ดเนี่ยนะครับมาเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูป เพื่อเพิ่มมูลค่า ลักษณะเด่น ในเชิงประจักษ์นะครับพันธุ์ข้าวกขแปดสิบเอ็ดจะมีระแง้ถี่ รวงยาว พื้นที่แนะนำนะครับก็เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมก็เป็นพื้นที่นาชลประทานภาคเหนือตอนล่างนะครับจนถึง ภาคกลาง ข้อควรระวังกขแปดสิบเอ็ดนะครับมีจุดข้อควรระวังก็คือค่อนข้างจะอ่อนแอต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เพลี้ยกระโดดหลังขาว ข้อแนะนำสำหรับพันธุ์ข้าวกขแปดสิบเอ็ด เป็นข้าวที่มีลักษณะ เมล็ด ปานกลางครับมีอะมิโลสต่ำ ประมาณ สิบหกจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณภาพการหุงต้มลักษณะของแป้งจะมีอุณหภูมิแป้งสุกต่ำและต้องเป็นพื้นที่ที่มีผู้รับซื้อที่แน่นอนครับ ต่อไปเป็นพันธุ์กขแปดสิบสาม หรือ เรารู้จักกันอีกชื่อหนึ่งก็คือหนองคายหกสอง เป็นข้าวเจ้าที่ ไม่ไวต่อช่วงแสงครับอายุการเก็บเกี่ยวก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบวันอันนี้นะครับก็จะมีอายุ การเก็บเกี่ยวที่ยาวออกไปหน่อย ความสูงของลำต้น ก็จะสูงประมาณหนึ่งร้อยสิบสองเซนติเมตร ผลผลิต ผลผลิตเฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณห้าร้อยสี่สิบสองถึงแปดร้อยหกสิบสี่กิโลกรัมต่อไร่ ลักษณะเด่น เป็นข้าวเจ้าที่มีเยื่อหุ้มเมล็ด สีม่วงดำมีคุณสมบัติพิเศษมีสารต้านทาน อนุมูลอิสระสูง ลักษณะการหุงต้ม ลักษณะข้าวสุกนะจะนิ่มมีกลิ่นหอม ต้านทานต่อโรคไหม้ใน ในระยะกล้าครับ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือและภาคกลาง ต้านทานต่อโรคถอดฝักดาบ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พื้นที่แนะนำเหมาะ สมสำหรับพื้นที่ นาในเขตชลประทานครับและนาน้ำฝน ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเฉพาะ พื้นที่ที่มี โรคไหม้ เคยระบาด หรือเป็นพื้นที่ ที่ต้องการข้าว คุณภาพพิเศษ หรือตลาดเฉพาะของข้าวพันธุ์นี้นะครับมีกลุ่มผู้บริโภค ของข้าวพันธุ์กขแปดสิบสาม นะฮะ โดยเฉพาะผู้บริโภค เพื่อดูแลสุขภาพ ต่อไปพันธุ์กขแปดสิบห้า พันธุ์กขแปดสิบห้าเป็นพันธุ์ข้าวเจ้า ที่ไม่ไวต่อช่วงแสง อายุการเก็บเกี่ยวประมาณหนึ่งร้อยสิบวัน ต้นสูง ลำต้นก็จะสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่เซนติเมตร ผลผลิตเฉลี่ยนะครับก็จะอยู่ประมาณที่แปดร้อยยี่สิบหก ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลกรัมต่อไร่ ถ้าทำในพื้นที่ที่มีศักยภาพ ส่งให้ผลผลิตสูง ครับก็จะได้ ผลผลิต ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลกรัมต่อไร่ ลักษณะเด่นของ พันธุ์กขแปดสิบห้า สู้อากาศหนาว จะออกรวงใต้ใบ มีข้อดีก็คือ ในเมื่อเวลามีหมอกหรือมีฝนตก ในช่วงที่ข้าวออกดอกออกรวง ก็จะไม่กระทบในการออกดอกออกรวง เกสรจะไม่ร่วง ไม่ทำให้เกิดเชื้อรานะฮะซึ่งส่งผลให้เมล็ดข้าวเป็นสีดำ ลักษณะเด่นอีก ข้อหนึ่งค่อนข้างต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลและโรคไหม้ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับกขแปดสิบห้ามีลักษณะเด่น หลายประเด็น ต่อไปพันธุ์กขแปดสิบเจ็ด หรือในบางพื้นที่จะรู้จักกันในชื่อของข้าวเบอร์สี่ ข้าวพันธุ์กขแปดสิบเจ็ด หรือพันธุ์เบอร์สี่นะครับเป็นพันธุ์ข้าวเจ้า ไม่ไวต่อช่วงแสง อายุการเก็บเกี่ยวก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่วัน ความสูงของลำต้น ก็จะสูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตร ผลผลิตเฉลี่ย ผลผลิตเฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณเจ็ดร้อยสามสิบสี่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ในพื้นที่ที่มีศักยภาพ สูงส่งเสริมให้ มีการออกดอกออกรวงที่ดี สามารถให้ผลผลิตสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ลักษณะเด่น ครับ ลำต้นเตี้ย ให้ผลผลิตสูง อายุการเก็บเกี่ยวสั้น ละแง้ถี่ รวงยาว แต่มีข้อควรระวังคือ ไม่ต้านทานต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เพลี้ยกระโดดหลังขาว โรคขอบใบแห้ง และโรคไหม้ ต่อไปเป็นพันธุ์กขแปดสิบเก้า พันธุ์กขแปดสิบเก้านี้นะครับ โดยหลักของวิชาการของทางกรมการข้าวแล้วนะครับ ทางกรมการข้าวยังไม่มีการรับรองพันธุ์ครับส่วนที่สมาชิกหรือท่านผู้ชม หรือเกษตรกรนะฮะที่ได้เห็น ได้ใช้นะครับได้ทำกขแปดสิบเก้านั้นนะครับเป็นการนำเผยแพร่โดยเอกชนหรือโดยกลุ่มเกษตรกรด้วยกันเองนะครับอันนี้นะฮะก็ ดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของสมาชิกและท่านผู้ชมเองนะครับเป็นไงครับ พันธุ์ข้าวที่ขึ้นต้นด้วยรหัสเลขแปด นะครับก็จะมีกขแปดสิบเอ็ด แปดสิบสาม แปดสิบห้า แปดสิบเจ็ด และสุดท้ายที่ มีความฮิต ความชอบที่อยากจะทำก็กขแปดสิบเก้า ครับอันนี้ผมได้บอกแล้วนะฮะว่าพันธุ์กขแปดสิบเก้าเนี่ยทางท่านอธิบดีกรมการข้าว ได้มาออก แถลงการย้ำเตือนสำหรับเกษตรกรที่อยากจะทำกขแปดสิบเก้านะครับตอนนี้ทางกรมการข้าวยังไม่มีการรับรองพันธุ์สำหรับคลิปนี้ นะครับก็คิดว่า เป็นประโยชน์กับท่านสมาชิกและท่านผู้ชม นะครับในการเลือกใช้ พันธุ์ให้เหมาะสมกับฤดูกาลคลิปนี้นะครับก็ฝากท่านสมาชิกและท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้ นะครับก่อนจบคลิปก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กับช่วย ประชาสัมพันธ์บอกต่อนะครับเพื่อน เกษตรกรนะครับที่มีความสนใจนะฮะอยากรู้ อยากทราบลักษณะ ของพันธุ์ข้าวนะครับว่าแต่ละพันธุ์เป็นยังไงนะครับก็ช่วย ฝากให้ท่านสมาชิกและท่านผู้ชมนะครับช่วยแนะนำให้นิดนึงนะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุข ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ